สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับพบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ2ครับ วันนี้ครับเรามีรายละเอียดของตัวรถเก๋ง5ประตู ในส่วนของตัวรถอีโก้คาร์มานำเสนอครับ กับ Suzuki Swift 1.2 GL ปี 2017 ครับรายละเอียดคันนี้ครับจะได้ในส่วนตัวรถสีขาวครับเบื้องต้น เลขไมล์คันนี้ครับอยู่แค่ 63,000 ครับ ราคาในส่วนของตัวรถครับเริ่มต้นอยู่ที่ 379,000 บาทครับลูกค้าท่านใดที่สนใจรายละเอียดของตัวรถอีโก้คาร์ที่เป็นในส่วนตัว 5 ประตูตรงนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าครับผมในส่วนของตัวไฟครับลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวไฟที่เป็นหลอดไส้ครับเบื้องต้นไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้สีส้มนะครับรายละเอียดของตัวโคมครับไม่มีริ้วรอยครับค่อนข้างจะใสเลยครับคันนี้ รายละเอียดของตัวด้านหน้าครับในส่วนของตัวกระจังครับโลโก้ของ Suzuki ยังอยู่ชัดเจนครับจะมีในส่วนของตัวด้านหน้าตัดที่เป็นพลาสติกสีดำครับตัดกับส่วนของตัวสีรถที่เป็นสีขาวครับตรงนี้เบื้องต้น รายละเอียดของตัวไฟครับผมฝั่งขวาครับยังอยู่ครบเป็นปกติครับหลอดไส้ยังอยู่ครบครับคันนี้ริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยครับในส่วนของตัวหลอดไฟครับไอโคมไฟครับโทษทีครับ รายละเอียดข้างต้นครับรถคันนี้ครับจะไม่มีในส่วนของตัวไฟฟกแลมนะครับหรือไฟตัดหมอกครับแต่จะเพิ่มเติมมาครับในส่วนของตัวไฟหลอด LED ครับด้านล่างครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับคันนี้ รายละเอียดของรถคันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนตัวทะเบียนที่เปลี่ยนใหม่ครับผมเป็นทะเบียนที่เป็นกรุงเทพมหานครนะครับคันนี้รถคันนี้ครับด้านหน้าครับจะมีตัวชุดแต่งของตัวสเกิร์ตด้านหน้าครับผมที่เป็นสีดำตัดด้านล่างครับจะมีขอบในส่วนของตัวสีแดงตัดเบื้องต้นครับจะได้ชุดแต่งที่เป็นของตัว S Sport มาให้ครับ เดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงครับผมไม่มีริ้วรอยครับรถสีขาวใสๆครับสะอาดตรงนี้ชัดเจนเป็นปกติครับ รายละเอียดของรถด้านข้างครับผมค่อนข้างจะสวยเลยครับคันนี้จะได้ของตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันอยู่แล้วครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวในส่วนของตัวล้อครับลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวล้อที่เป็นขนาด 17 นิ้วครับผมจะได้ในตัวแม็กที่เป็นยี่ห้อของตัวเวลครับผม รายละเอียดของตัวแม็กครับจะได้แม็กที่เป็น 5 ก้านครับน็อต4รูครับจะเป็นในส่วนตัวสีของตัวแม็กที่ผสมผสานกันระหว่างในส่วนตัวสีดำ สีเงินแล้วก็สีแดงตัดคาดกันครับแม็กค่อนข้างจะสวยคันนี้ครับ รายละเอียดของตัวยางครับผม ในส่วนของตัวยางครับลูกค้าครับผมจะได้ในส่วนของตัวยางที่เป็นขนาดความกว้างอยู่ที่205ครับความหนาอยู่ที่45ครับเป็นในส่วนตัวยาง R17 ครับรายละเอียดของตัวปียางครับเบื้องต้นครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวปียางที่เป็นปียางปี 2018 ครับ รายละเอียดของตัวยางครับ ดอกยังอยู่ครบไม่มีรอยแตกร้าวแน่นอนครับผมคันนี้ถ้าลูกค้ามาดูแล้วไม่ชอบใจเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวยางครับทางเราสามารถเปลี่ยนในส่วนตัวยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ได้ครับเบื้องต้นแต่ต้องการเปลี่ยนเป็นในส่วนตัวยางที่มียี่ห้อครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับในส่วนตัวล้อหน้าครับลูกค้าจะได้ส่วนตัวเบรกที่เป็นเบรกดิสครับผมเบื้องต้น รายละเอียดของตัวโช้คครับสภาพเดิมๆครับเราเห็นสภาพของตัวรถสภาพเดิมๆคันนี้เลยครับโช้คทุกอย่างยังเป็นปกติครับอาจจะมีในส่วนตัวรอยสนิมเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวทางเราทำการปรับสภาพก่อนส่งมอบรถให้ท่านลูกค้าแน่นอนครับ ซุ้มล้อครับบังโคลนพลาสติกยังอยู่ชัดเจนครับรอยหมุดของตัวพลาสติกยังยึดอยู่ครับ เป็นเหมือนเดิมปกติครับในส่วนของตัวรายละเอียดของรถคันนี้ครับจะได้ส่วนตัวสีขาวแล้วก็ตัดในส่วนตัวซุ้มล้อที่เป็นสีดำครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวอารมณ์ครับคล้ายๆเหมือนรถยุโรปครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวด้านข้างครับจะมีส่วนตัวหลอดไฟเล็กๆด้านข้างตรงฝั่งด้านข้างครับที่เป็นไฟเลี้ยวครับเบื้องต้น อาจจะมีริ้วรอยครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับผมเดี๋ยวทางเราทำการเก็บรายละเอียดของตัวงานให้ครับโคมในส่วนของตัวด้านข้างครับจะได้เป็นโคมในส่วนตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีแดงครับเบื้องต้นจะมีในส่วนตัวกันสาดครับตรงกระจกมองข้างครับทั้งคันครับตรงนี้ตรงฝั่งกระจก รายละเอียดของตัวด้ามจับครับของตัวประตูครับจะเป็นสีขาวนะครับเบื้องต้น คันนี้รายละเอียดของตัวการเปิดประตูครับในส่วนตัวประตูหลังครับจะต้องเปิดในส่วนตัวประตูหลังครับ แนวอารมณ์คล้ายๆในส่วนตัวรถที่เป็นในส่วนตัวรถCRV ครับเบื้องต้น สามารถเปิดได้ครับตรงฝั่งด้านบนตรงนี้ครับชุดแต่งครับผมในส่วนตัว S Sport ครับค่อนข้างจะสวยแล้วครับสำหรับคันนี้ แม็กหลังครับผมยังอยู่ครบเป็นปกติครับ อาจ ไม่มีรอยของตัวขีดข่วนของตัวแม็กแน่นอนครับรายละเอียดของตัวยางครับ เนื้อยางครับไม่มีรอยแตกร้าวครับเบื้องต้น แม็กที่เป็นในส่วนตัวแม็กเวลครับค่อนข้างจะสวยเลยครับในส่วนตัวแม็ก5ก้านครับคันนี้ซุ้มล้อด้านหลังครับผมยังอยู่ชัดเจนครับรายละเอียดของตัวโช้คครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันครับชุดบังโคลนด้านหลังพลาสติกยังอยู่เป็นเหมือนเดิมครบปกตินะครับ ล้อค่อนข้างจะสวยเลยครับสำหรับรถคันนี้ครับ ในส่วนตัวด้านหลังครับผมลูกค้าจะได้ส่วนของตัวปีกของตัวชุดแต่งด้านหลังตรงนี้เพิ่มเติมมาครับผมรายละเอียดของตัวหลอดไฟข้างหลังครับยังอยู่ครบเป็นปกติครับโลโก้ซูซูกิยังอยู่ครบครับผมโลโก้ของตัวที่เป็นในส่วนตัวแบรนด์ Swift ครับยังอยู่ครบครับ ในส่วนของตัวคันนี้ครับจะได้เพิ่มเติมมาครับในส่วนตัวไฟด้านหลังครับเป็นจุดที่3ครับเพิ่มเติมมาตัวกระจกมองข้างด้านหลังครับในส่วนของ ตัวฉีดน้ำที่ปัดน้ำฝนด้านหลังครับยังอยู่เป็นปกติครับ คันนี้ครับจะเพิ่มเติมมาครับจะได้ส่วนตัวเสาอากาศด้านหลังบนหลังคาครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัวหลังคาค่อนข้างจะใสชัดเจนเลยครับสำหรับคันนี้ครับ อาจจะมีรอยฝุ่นเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวทางเราทำการปรับสภาพก่อนส่งรถให้ทางลูกค้าเบื้องต้นครับ คันนี้ครับจะ มีในส่วนตัว กล้องหลังครับแต่ลูกค้าต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวจอครับผมตรงนี้เบื้องต้น เกี่ยวกับรายละเอียดของตัวด้านในอีกทีหนึ่งครับ ชุดแต่งค่อนข้างจะสวยครับจะมีในส่วนตัวชุดแต่งที่เป็นท่อหลอกครับตรงนี้ให้ รายละเอียด detail ค่อนข้างจะสวยเดิมๆเลยครับสภาพคันนี้โคมไฟด้านขวาครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวทางเราทำการแก้และปรับสภาพทางลูกค้าครับเบื้องต้นตรงนี้อยู่แล้ว ล้อด้านขวาครับสภาพอยู่ชัดเจนครับเหมือนเดิมไม่มีรอยขูดของตัวแม็กหรือปินของตัวแม็กครับอาจจะมีรอยขูดของตัวขอบนิดเล็กน้อยครับผมถึงว่าเหมือนกับไม่เยอะมากครับตรงนี้ ในส่วนตัวปียางครับจะได้ตัวปียาง18เบื้องต้นที่บอกทางลูกค้าไปครับ รายละเอียดของตัวซุ้มล้อด้านหลังโช้คทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันครับ รถสภาพเดิมๆครับสีค่อนข้างจะสวยครับคันนี้ กันสาดของตัวกระจกมองด้านข้างครับยังอยู่ครบเป็นปกติครับด้านจับประตูไม่มีรอยขูดถลอกของตัว body ของตัวสีครับเบื้องต้นสเกิร์ตทุกอย่างจะได้ตัวสเกิร์ตที่เป็นสีดำครับตัดกับขอบตรงตัวสีแดงครับเบื้องต้น กระจกมองข้างครับผมแต่อาจจะมีริ้วรอยครับด้านบนครับเดี๋ยวทางเราทำการแก้ไขทางลูกค้าครับ ในส่วนของตัวไฟยังอยู่ครบชัดเจนครับสำหรับในส่วนตัวไฟเลี้ยวครับเบื้องต้นซุ้มล้อทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวล้อหน้าฝั่งขวาครับยังอยู่เป็นปกติครับ รายละเอียด detail ของตัวล้อครับ ตรงนี้ครับค่อนข้างจะสวยครับเหมาะสำหรับคนทุกวัยครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ครับผมที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ทางเรา warranty ในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% ครับเรามี warranty หลังการขายครับดูแลในระบบเครื่องไฟแล้วก็แบตเตอรี่ให้ทางลูกค้าครับวันที่รับรถไป 30 วันครับ รายละเอียดของตัวโช้คด้านหน้าครับยังเหมือนเดิมเป็นปกติครับ อาจจะมีเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆครับซุ้มล้อรอยยึดของตัวของน็อตทุกอย่างพลาสติกครับยังหมูเหมือนเดิมครับ รถค่อนข้างจะสวยเลยครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านในด้วยกันครับ ในส่วนของตัวกุญแจครับลูกค้าจะได้ตัวในส่วนของตัวกุญแจสวัสดคีย์ครับหรือกุญแจดาบเบื้องต้นครับสามารถสั่งการเปิดปิดรถได้ผ่านทางรีโมทตรงนี้เลยครับ รายละเอียดของตัวกระจกครับผมจะเป็นในส่วนของตัวกระจกของทางซูซูกิเบื้องต้นเลยครับคันนี้ทางเราไม่มีในส่วนของตัวรอยกระจกของการเปลี่ยนเบื้องต้นครับทุกอย่าง warranty ในส่วนตัวโครงสร้างแน่นอนครับ รายละเอียดของตัวด้านในครับแผงประตูครับผมจะได้ส่วนของตัวแผงประตูสีดำครับเบื้องต้น ไม่มีส่วนตัวริ้วรอยครับจะมีส่วนของตัวสีขาวคาดครับตรงที่พักมือเบื้องต้นตรงนี้ครับ กระจกพับด้านข้างครับจะเป็นในส่วนของตัว manual ปกตินะครับเบื้องต้นจะมีระบบของการล็อกครับปกติด้านจับประตูเปิดครับเป็นสีดำครับ รายละเอียดของตัวคันนี้ครับผม ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับพวงมาลัยลูกค้าจะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction ครับ control ฝั่งข้างเดียวครับเกี่ยวระบบเครื่องเสียงครับเบื้องต้นเบาะจะเป็นในส่วนของตัวเบาะผ้าสีดำครับ ตัดกับลายสีดำตรงกลางครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัวเบาะสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดครับ เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวด้านในด้วยกันครับ ในส่วนด้านในครับจะเป็นกุญแจในส่วนของตัวกุญแจ เสียบคีย์ธรรมดาเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้ครับจะอยู่ที่ 63,344 ครับเบื้องต้น ฝั่งซ้ายครับในตัวปุ่มกดตรงนี้ครับสามารถเช็ครายละเอียดของตัว เซต ของระยะทางครับผมเกี่ยวกับระบบโซน A โซน B ได้ครับผม ฝั่งขวาครับผมจะเป็นในส่วนของการจับในส่วนตัวเลทครับผม ระยะทางครับการสิ้นเปลืองของตัวน้ำมันครับเบื้องต้น คอนโซลด้านหน้าครับ จะเป็นสีดำครับเบื้องต้นตัดกับส่วนของตัวสีขาวครับ คันนี้ครับจะมีส่วนตัว Airbag ครับเบื้องต้นพวงมาลัยเป็น multifunction ครับปรับ control เครื่องเสียงฝั่งเดียวครับผมสามารถหยุด ในส่วนของตัวระบบเครื่องเสียงได้ครับเครื่องเสียงจะเป็นระบบของตัววิทยุธรรมดาครับ คันนี้จะสามารถใส่ในตัว CD ได้ครับแอร์จะเป็นในส่วนตัวแอร์ครับ manual ครับผมเบื้องต้นตรงกลางเกี่ยวกับระบบของตัวพัดลมครับฝั่งขวาเกี่ยวระบบอุณหภูมิครับฝั่งซ้ายเกี่ยวกับระบบทิศทางของตัวแอร์ครับ ด้านล่างครับเพิ่มเติมมาครับผมจะมีในส่วนของตัว power outlet ครับผมที่เป็นขนาดอยู่ที่ 12 โวลต์ครับ 120 วัตต์ครับแล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ต AUX ครับ แล้วก็ USB ครับ คันนี้ครับเกียร์ครับจะได้ในส่วนของตัวเกียร์ที่เป็น PRNDL ครับผมแล้วก็มีส่วนของตัวระบบ shift lock ให้ลูกค้าครับเบรกจะเป็นเบรกมือดึงมือครับเบื้องต้นเป็น manual ครับ รายละเอียดของตัว ที่บังแดดครับผมฝั่งคนขับครับจะมีเพิ่มเติมมาในส่วนของตัวกระจกครับผมเพิ่มแต่ว่ามีส่วนของตัวคอนโซลไฟให้นะครับจะมีคอนโซลไฟตรงกลางครับเบื้องต้นให้ทางลูกค้าครับ คันนี้ครับจะมีในส่วนเพิ่มเติมมาในส่วนเกี่ยวกับระบบของตัวลำโพงครับตรงคอนโซลด้านหน้าครับเบื้องต้น ที่บังแดดของบุคคลด้านข้างครับจะมีเพิ่มเติมมาในส่วนตัวกระจกให้ครับแต่ไม่มีในส่วนตัวไฟให้ทาง แผงบังแดดของบุคคลด้านข้างทั้งคู่ครับ ด้านข้างของบุคคลด้านข้างครับจะมีเพิ่มเติมมาในส่วนตัวชุดจับมือครับ แต่ฝั่งบุคคลที่ขับครับจะไม่มีชุดจับมือให้ทางลูกค้านะครับ รายละเอียด detail ของรถครับค่อนข้างจะใหม่เลยครับคันนี้ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยขีดข่วนแน่นอนครับรายละเอียดรถ detail ค่อนข้างจะสวยครับคันนี้ สภาพเดิมๆทุกอย่างเลยครับ จะมีในส่วนตัวที่ใส่ ของครับผม ด้านข้างครับของบุคคลนั่งข้างครับ เดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวรถด้านหลังด้วยกันครับ ในส่วนตัวรถครั้งนี้ครับจะได้ในส่วนตัวเบาะที่เป็นเมนนวลนะครับผมสามารถปรับทิศทางของตัวเบาะเลื่อนสไลด์ไปด้านหน้าครับผมหรือว่าปรับเอนในส่วนตัวเอนหลังได้ครับ ในส่วนของตัวรอยโครงสร้างด้านหน้าทุกอย่างครับหัวน็อตยังเป็นปกติครบเหมือนเดิมครับ ลูกยางครับไม่มีรอยฉีกขาดเบื้องต้นครับ ในส่วนของตัวเสา A ครับยังอยู่ครบเป็นปกติครับเนมเพจของตัวรถครับยังอยู่ครบครับคันนี้เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหลังครับ ประตูรถด้านหลังครับสามารถเปิดได้ในส่วนของตัวด้านบนครับเบื้องต้น เบาะด้านหลังครับเป็นส่วนของตัวเบาะผ้าครับเบื้องต้นไม่มีรอยฉีกขาดครับ หรือรอยขูดครับหรือรอยสิ่งสกปรกครับเดี๋ยวทางทำการปรับสภาพก่อนส่งมอบรถให้ทางลูกค้าแน่นอนครับตรงนี้ แผงประตูด้านข้างครับฝั่งซ้ายยังอยู่เป็นปกติครับเป็นสีดำครับเบื้องต้นเบาะครับจะได้ในส่วนของเบาะตรงคอนโซลกลางเพิ่มเติมมาครับในกรณีที่ลูกค้า มีคนนั่งตรงโซนกลางครับสามารถปรับเลยของตัวเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้เลยครับ ในกรณีลูกค้าครับ ต้องการที่จะ พับเบาะด้านหลังครับแล้วเพิ่มเติมในส่วนตีของครับสามารถพับเลยของตัวเบาะตรงนี้ลงมาได้เลยครับ ก็จะสามารถวางสิ่งของตรงประตูด้านหลังตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาได้ครับ ในส่วนของตัวด้านหลังครับผมเพิ่มเติมมาครับ ในส่วนของตัว จุดห้องโดยสารด้านหลังครับค่อนข้างจะกว้างเลยครับคันนี้ จะมีในส่วนของตัวชุดซ่อม ยางครับแล้วก็ในส่วนของตัวประแจบล็อกให้ทางลูกค้าครับเบื้องต้น จะมีในส่วนของตัวไฟเพิ่มเติมด้านหลังขึ้นมาครับจุดหนึ่งครับ แล้วก็มีที่แขวนของครับ รถสภาพเดิมๆใหม่ๆนะครับคันนี้ ด้านข้างครับจะมีในส่วนของตัวชุด ในส่วนตัวแม่แรงครับให้ทางลูกค้าครับ ตรงพลาสติกที่เก็บของด้านข้างตรงนี้ครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆเลยครับลูกค้าครับสามารถรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับผมที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ที่ตั้งบริษัทครับอยู่ซอยเสรีไทยครับ68แยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเราพาไปชมรายละเอียดของตัวรถโครงสร้างด้านหลังด้วยครับขนน็อตทุกอย่างยังอยู่ครบครับไม่มีการถอดครับหัวมุมน็อต รอยคมทุกอย่างยังใสๆเหมือนเดิมครับ ไม่มีการถอดหรือว่าชนหนักแน่นอนครับบริษัทเพชรยนต์ครับการันตีในส่วนของตัวโครงสร้างแน่นอนครับในตอนนี้ คันนี้ครับจะไม่มีในส่วนตัวเซ็นเซอร์หลังให้ทางลูกค้านะครับ เราเห็นรถสภาพเดิมๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวรถเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับจะได้ในส่วนตัวเครื่องยนต์เบนซินครับขนาดอยู่ที่ 1.2 ครับผมหรือเครื่อง 1,200 ครับผมเบื้องต้นรายละเอียดของตัวเครื่องครับยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันแน่นอนครับอาจจะมีรอยเศษฝุ่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวทางเราครับการปรับสภาพส่งมอบให้ลูกค้าแน่นอนครับตรงนี้ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงครับไม่มีรอยการถอดของตัวฝากระโปรงมาเพื่อทำสีครับหัวน็อตหัวเหลี่ยมยังอยู่ใสๆเป็นปกติครับไม่มีรอยขีดข่วนของตัวหัวน็อตครับ ฝากระโปรงครับจะมีส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนครับผมเบื้องต้นรายละเอียดโครงสร้างของตัวฝากระโปรงยังเป็นเหมือนเดิมปกติทุกอย่างครับหัวน็อตฝั่งซ้ายครับยังอยู่เป็นเหมือนเดิมครับไม่มีรอยของการถอดของตัวฝากระโปรงครับ name plate ของตัว โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking ยังอยู่เหมือนเดิมครับมกยังอยู่ครบครับคันนี้ สภาพรถสภาพเดิมๆเลยครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ลูกค้าท่านใดครับที่สนใจรายละเอียดของตัวรถเก๋งครับ 5 ประตูที่เป็นอีโก้คาร์คันนี้ครับกับ Suzuki Swift 1.2 GL ครับปี 2017 ครับเลขไมล์อยู่ที่ 63,000 ครับราคารถเริ่มต้นอยู่ที่ 379,000 บาทคันนี้ครับสามารถรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับรีบเข้ามาดูเลยของตัวรถได้ครับผมลูกค้าทุกอาชีพครับสามารถออกรถได้ครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถ ผ่อนได้ครับในส่วนตัวดอกเบี้ยพิเศษครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ครับตลอด 4 ปีครับสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดครับผมหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ครับสามารถโทรมาสอบถามได้เพิ่มเติมกับทางเซลเม้งได้ครับยินดีให้ทุกๆคำปรึกษาตรงนี้ครับผมยังไงขอฝากเลยของรถคันนี้ครับกับในส่วนตัวรถเก๋ง5ประตูตัวอีโก้คาร์คันนี้ด้วยครับผมวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ